สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi x Evangelion กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาปิดตำนาน Evangelion กันนะครับ ก็ หลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มาร่วมๆปีหนึ่งได้นะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มเล่นไม่เป็น หาคำตอบเจอนะครับ เริ่มเลี้ยงเป็นแล้วก็ได้ secret ครบทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็จะมาปิดตำนาน Evangelion กันครับผม แต่เราจะไม่ปิดกันแบบ เหงาๆหรอก เพราะเรานะครับ จะต้องต่อ นะครับผม ความฝันของเรานะครับ กับเกมใหม่เกมนี้ครับ ซึ่งเขาเพิ่งมาไม่นานมานี้ครับ นี่ เราจะมาต่อจักรวาลใหม่กับ Kamen Rider นะครับผม Anniversary 50 ปีนะครับ นะครับ อันนี้เป็น Legacy Gold นะครับผมก็คือครบรอบ 50 ปี Kamen Rider นั่นเอง เราจะมาเปิดตำนานใหม่ของ Kamen Rider กันใน ตอนหลังจากนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัวของอิจิโกะก็คือ Rider No 1นะครับ ไปจนถึง Kamen Rider Revice เลยนะครับผมเรียกว่าครบถ้วนกระบวนความนะครับผม 50 ปีฉลอง Kamen Rider ของแท้เลยนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับผมดูโลโก้ได้น่าจะมีเยอะแยะน่าดูเลย แล้วก็ จะสนุกขนาดไหน เราจะมาติดตามกันต่อไปใน Tamagotchi x Kamen Rider แล้วเจอกันครับ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วย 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 ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วย
ยินดีด้วยจ้ะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะ ขอบคุณมากนะ